ครับ ซื้อของให้ลูกค้าครับผม อยู่เมืองวัสดุวัสดุครับเห็นปะ อาจจะเห็นไหม เมืองวัสดุนะ อำเภอ อะไรวะอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลครับผมตอนนี้ นี่ครับ ซื้อของให้ลูกค้าครับ บรรยากาศตอนนี้เขาจะปิดทางแล้ว เขาจะปิดนี่แล้วครับจะเตรียมตัวกลับแล้ว โอ้ยฮอนค่าครับผม เดี๋ยวในตะกินนอนทัวร์จะเอ็ดลงคลิปให้เบิ่งครับมื้อแลงครับผม
ที่ไหนเนี่ย
มาถึงแล้วครับผม หลังจากที่ซื้อของ
ประมาณ 4-5
เมืองวัสดุมาครับ ได้มาหลายอย่างครับ มีไดฟ้า ได้ ที่เมนครับได้ที่เมน ได้อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้สีได้หยังครับ ได้มาเบิด เอาติดตามเลยครับ ตอนนี้กำลังยกของลงรถครับผมรับชมได้เลยครับผม
ครับถ้าคนหาบ่เป็นเนี่ยเป็นอย่าง
เอาขึ้นไป
แม่พวกจัดทรงก็สิเป็น
ไป
คนไหนนี่
มันติดเป็นร้อยนี่ก็โอ้ยเกี่ยมโต๊ะอีกแล้ว
นี่บ่เป็นแล้วไอ้แก้มโตมันล้วนๆเลยเว้ย เนี่ยไปเนี่ยวางยางเลยลงไป ลงไป ไปไปเจ้าเดินไป เดี๋ยวมันกด พอก่อน
น้อยเนี่ย เยอะเลยเนี่ย
เนี่ย ยาวไปเลย
มันโดน
โอ้เป็นยัง
ฝนก็
โดนฝนเลยเป็นยัง
มันแดดเลย
โอ้ยตกเครื่องมาแล้ว
ก็แล้วมันจะทุก มันจะเพราะในโลกแล้ว
เนี่ย เอา วัดทุบที่ตัวไปที่ร้าน
หลัง
เอาจะไปไหนเนี่ย
ที่หลัง
หนักเลยเดี๋ยวไปอีกดิเนี่ย
บนนี่
เนี่ย แต่ถ้าจะให้หักเรื่องกัน
นี่เลย
ถ้าหักเมื่อไหร่เรียบร้อย ของเรา ครับ ซื้อ ฝาครับฝาที่บา นี่เป็น ที่ซอยครับที่ซอยใส่ สองกองกว่ากับลวดคงบ่พอหรอกครับผมลวดต้อง ไปซื้อมาจาก 2-3 โลละ นี่ที่ซอยเนี่ยครับ นี่ละแล้วนี่มันเศษ กองหนึ่งมัน120ครับแต่อันนี้ มันเปิดมันว่าถึง120ก็เลย3กองบ่ได้ก็เลยเอามาแค่นี้ครับ ฝ้า60 60คูณ60นี่ครับสั่งไว้แล้วครับผม94ตารางเมตร นี่ครับใส่อุปกรณ์ ที่เมนนั่นเอาเก็บไว้พูนครับที่เมนเก็บไว้พูนละ เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับ ซื้อครบไปแล้วครับผมตอนนี้ครบหมดแล้ว นี่ครับ อุปกรณ์เตรียมลุยงานแล้วครับ เสร็จ ครับ ตามคำต้องการแล้ว นี่ หน้าต่างครับบานหน้าต่าง นี่ครับผม ซื้อมาเบิดแล้วครับเรียบร้อย มื้อนี้ซื้อของตะเวนซื้อของอย่างเดียวเลยมื้อนี้ นี่ครับ นี่กระเบื้องปูพื้นครับ ปูพื้น มันบ่หลายครับบ่หลายบ่กี่ตารางเมตร เสร็จสับ เดี๋ยวตอนในโครงสร้างเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง เริ่มต้นไปทีละอย่างทีละนิดทีละหน่อยครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งให้ช่องกินนอนทัวร์ในเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม